บ่มีที่ละผาลานไปเอามาติ
สบายกินเนื้อได้จะได้หลาย
ฮะ
กินเนื้อได้จะได้หลาย
มีเงียแล้ว
พญปุไหลลงมานะพญปุ
ว่าอยู่ปูนปล่อยลงธรรมชาตินี่ อย่างที่ลอยกิน
จะได้เป็นโล
หลายเลย
อย่างที่ขับแต่แย้ง เนี่ยไปใส่ล่ะยาดิสู อุ้ยตรงไหนแล้วมันไหลมันไหลขึ้นแรงขึ้น มันแรงขึ้น
แต่ผมมันพอดีเลย
อุ้ยอยู่พี่ มันอันนี้ละนี่ มันพังทลายนี่
ข้ามไปเลยแล้ว
นี่ มันแลนดูดัดดูดัดเลยฝุ่นอุ้ย
น้ำมันพังมาเรื่อยแล้ว
น้ำมันมาแห้ง ฝุ่นอุ้ย เป็นดำดำอยู่ ฝุ่นมันแลนกลับฝุ่น
เก้าเอามัน แต่พวกท่านมัน มันไม่แห้งไม่ใช่หน่อย
ฝุ่นโดดต้องดังดังดัง อืม
เดี๋ยวขามาใส่ผู้เห็นได้ตัวเดียว
<laughs>
แลนนี้
ฮะ
แลนนี้
อืม มันคือบ่ลงมา
ยังว่าฝุ่นดำดำอยู่ฝุ่นฝุ่น ฝุ่น รุดรัดรุดรัดเลย ผู้ใดอันลงน่ะ
หืมต้องเฝ้าน้ำมันลงมาดิหน่อยไล่มันลงมาดิ
อืมอืมว่าไม่ตาย
เดี๋ยวมันไปแล้วพุ่นนั่นนั่นนั่น
อืม
แล่นดุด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 
มันคือบ่ลงมา